เจอใครเนี่ยเจอทาจิ
แล้วเราจบบนนะคนดู
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
<coughs> ในสะกดติดบัฟ เล่นได้นะ ตอน
มาดิ มาดิเพื่อนมาไปไปเลย
ถ่ายก่อนมึงถ่ายก่อนมึงถ่ายก่อน
เอาตายเปล่า
ไม่ตายวะมันได้สแต็กอยู่อะ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
หืมอะไรอะ
หิวหิว
อะไรอะ
เปิดบัตรมาจังหวะนี้
อะไรอะ
ป้อมเลนของเรา
ปั๊บ เจอพิกเกอร์โยกไปดิ
อะไรอะ โอ้โห
เกมเธอจะญาติเจอกูพิกเกอร์โยก <laughs> ลง
มันหิวเกินอะ
เฮียอยู่ดีๆมันหิวหิวกันละนั่นเลย
An enemy has been defeated.
มันหิวกันเฉยอ่ะคนไทย
มันรออยู่นี่
อยู่ดีๆก็วิ่งเข้ามาแบบปุ่มบั่มปุ่มบั่นเลย
ส่วนเกม2-0ต้องเกิดแล้ววะ แรงได้ปะน้องสวยครับคนดู
Enemy has been defeated.
เลดกูหาย ก่อนเพื่อน
เปิดดาร์กก่อนเพื่อนเปิดดาร์กกันปะ เอาหาโดนโง่
นะ
ตัว ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
โอ้ออกตีไม่ทันนะเนี่ย โอ้เดี๋ยวแต่ได้อยู่ ถอยกันเพื่อน
ทาชิหมู
เฮ้ยทาชิอยู่บู เล่นได้ปะเล่นได้ปะ
ช่วยกันคนไทยช่วยกัน
Ultimate.
ปรับ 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 damage ทิ้งทุกดอก ก็บอก
เฮ้ยมันชุบมันชุบมันชุบ
Ally has been defeated. An ally has been defeated.
อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห โอ้โห
Double kill.
เอาดีว่ะ
Enemy triple kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำไมวะ มันไม่ตายสักตัวเลยเหรอ คุณดู เกิดอะไรขึ้นวะ โอ
นั่น้ดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นาตาย่าหน้าตาสุดเลยเว้ยเมื่อกี้ ไม่ตายสักตัวเฉยงงวะ
เออ
เอาได้บ้านนาตาย่าสาดดิคนดู
โจมตี
สาดหน่อยสาดหน่อยสาดหน่อย โอ้โห
Shut down.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถ้าสาดได้แล้วนะเมื่อกี้
An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Bloodbath!
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน ถอย
รอมีของรอมีของ
ตีมี่
An enemy has been defeated.
เลือดเหลือน้อยแล้ว
มันตีไปยังวะฮาชิอะ
An ally has been defeated.
ยังยังยัง
โดยเคลียร์เลยพี่ เคลียร์
Shut down!
ป้อมเลนมังกรของเรา
โอ้ถอยเลยถอยเลยเดี๋ยวเราบนให้เว็บหนึ่ง
ไม่ไหวว่ะ
รันดอร์4-1แล้วเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
เอาดิ
ไม่มีอันตีมั้ง ดูดสโลว์
เออใ
เอ้า
You have defeated an enemy.
ห้อะไรวะ
ไปกลางเลยนะเพื่อน
An ally has been defeated.
รับให้ รับให้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ได้วะ
Your tower has been destroyed.
แป๊บนึงนะ
รับได้ปะ รับหน่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ระวัง Dark Slayer ให้ที ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีโจมตี
เกมบนสาม
Enemy ultimate.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
บนเยอะ
Your tower has been destroyed.
ยังไม่ได้ชุบนะ เอาดิ สาดปะน้อง
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
สวยได้สอง
You have defeated an enemy.
เอ็นนอนล่าง ปิดดิ
รวมตัว
An enemy has been defeated.
ลันดอไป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  ผมปิดให้ทาชิอ่ะ
An ally has been defeated.
ไม่ได้วะ ปอถอย เฮ้ย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Shut down. Enemy double kill. Shut down.
คาเฟ่ตีมี่เกิด ตีบนให้ตีบนให้ ขึ้นมาแล้วนะเว้ย
Your team has destroyed a tower.
เจ็บมากน้องรับเลย สวย
An enemy has been defeated.
ให้อะไรวะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ให้เล่นได้นะ ให้ทาชิล่าง ทำกลางแล้วมาโซนให้เพื่อนหน่อย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดูนาตายาดิ ดูหน่อยดูหน่อย
An ally has been defeated.
โอ้
Shut down. Enemy double kill. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
หน่อยกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยคลิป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 
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
มีช็อคปะมีช็อคปะ
Shut down. Your team has destroyed a
สวย เฮ้ยล่างนี้ล่างนี้ล่างนี้
ไม่อยากจะเชื่อ
kill.
ส่วนล่างได้ปะวะ
Enemy has been defeated.
ตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย
ทันปะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลยโจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
โจมตี โจมตีศัตรูเลย
ไหวนะเว้ย
Ultimate.
โจมตี ตีนี่โจมตี
ชนะเว้ยชนะเว้ยชนะเว้ย แม่งไทยไฟเดียว
Victory!